สวัสดีค่ะ พบกับ PB CACTUS Channel นะคะ วันนี้นะคะปาก็จะมาทำการสาธิตวิธีการเด็ดหน่อเจ้าแมมเมลเลียคามิเน่นะคะ ตัวนี้จะเป็นคามิเน่ดอกสีชมพูนะคะ ลักษณะหัวจะค่อนข้างใหญ่นะคะ เราปลูกหัวเดียวๆเนี่ยจริงๆก็ใหญ่มากนะคะ ปาเคยมีหัวแบบ ประมาณสักสามนิ้วได้เลยนะคะหนึ่งต้นนะคะ อันนี้มันแตกเองธรรมชาตินะคะ เราไม่ได้ทำการปาดหรืออะไรแต่อย่างใดนะคะ ลักษณะการแตกแบบธรรมชาติส่วนมากก็จะแตกแบบลักษณะแบบนี้นะคะ บางต้นก็เยอะ บางต้นก็น้อยก็มีนะคะ บางต้นก็แตกแบบว่าฝั่งเดียวแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ เอ่อก่อนเด็ดนะคะ เราไม่จำเป็นต้องงดน้ำนะคะ ก็คือถ้าเรารดน้ำเนี่ย อีกวันหนึ่งถ้าต้นเขาแห้งเนี่ย เราก็สามารถเด็ดได้เลยนะคะ วิธีการเด็ดนะคะ ถ้าเป็นหน่อที่ลักษณะเล็กๆแบบนี้นะคะ ส่วนมากปาก็จะยังไม่เด็ดนะคะ ปาจะรอให้เขาผุดออกมาเยอะๆก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นหน่ออย่างเงี้ยบางทีถ้าเราเด็ดแบบโดยใช้มือบางทีมันอาจจะขาดหรือว่ามันเด็ดยากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะต้องอาจจะมีอุปกรณ์ช่วยเป็นมีดแซะหรือว่าเป็นอะไรแหลมๆประมาณนี้นะคะ เวลาเด็ดนะคะ ถ้าหน่อเขาออกมายาวๆประมาณนี้แล้วนะคะ เราสามารถจะแหกอย่างนี้ออกมาได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้คัตเตอร์สกิดนิดนึงหรือจะหักออกมาก็ได้ แต่ถ้าหักออกมาเลยบางทีเนี่ย เอ่อ เกรงว่ามันจะมีพวก เนื้อที่มันมันจะกินเนื้อต้นต้นหลักไปนะคะ ให้เราค่อยๆใช้คัตเตอร์สกิดนิดเดียวค่ะ นี่นะคะ เด็ดมาก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ปาก็จะส่วนใหญ่เลยนะ วิธีของพี่บูเลยเนี่ย เขาก็จะหาถาดหลุมแบบอย่างนี้มานะคะ จะเป็นถาดที่เราใส่ต้นไม้กระถางสองนิ้วค่ะ แล้วก็วาง วางลงไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ยว่าเดี๋ยวปาซูมก่อนนะ เนี่ยนะคะ ประมาณอย่างนี้ เนี่ยบางทีหักออกมาได้เลยนะคะ ก็จะได้แผลประมาณนี้นะคะ พอแผลเขาแห้งเนี่ย มันก็จะบุ๋มลงไปนิดนึงนะคะ แมมนะคะ ส่วนมากถ้าแกนเป็นม่วงๆชมพูชมพูอะไรเงี้ย สำหรับปลาถือว่ายังปกตินะคะ ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดค่ะ หลังจากที่เราเด็ดเสร็จแล้วนะคะ ต้นแม่นะคะ เราสามารถวางวางไว้ที่เดิมที่เราเอาเขามาได้เลย เราวางไว้โรงเรือนตรงไหนเราก็เอาไปวางตรงนั้นได้เลยนะคะ ลักษณะของแผลแบบนี้ ถ้าใครมีปูนแดงจะทาก็ได้นะคะ หรือว่าจะไม่ทาก็ได้ ปกติปาจะไม่ทานะคะ แต่ปาจะใช้วิธีงดน้ำเอาอย่างเช่น อันเนี้ยวันนี้ที่ปาถ่ายเนี่ยเป็นวันศุกร์นะคะ ปารดน้ำไปวันพุธนะคะ แล้วปาก็วันศุกร์นะคะ ที่ปามาตัด แล้วก็อีกทีปาก็จะรดน้ำวันพุธ ประมาณอาทิตย์นึงเนี่ยแผลเขาก็จะแห้งแล้วแหละ ก็จะไม่ต้องทำการอดน้ำแต่อย่างใด แต่ถ้าคนไหนมีเวรรดน้ำแบบอีกวันสองวันนะคะ ต้นพวกที่เราตัดหน่อไปก็เว้นไว้ก่อน อย่าเพิ่งให้เขาโดนน้ำค่ะ บางคนนะคะก็อาจจะเสียดายนะคะ ว่าแบบอยากปล่อยให้เขาเป็นกออะไรอย่างนี้นะคะ อย่าตัดหน่อเลยอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆถ้าเราอยากต้องการที่จะทำจำนวนนะคะ วิธีการที่เราชำหน่อเนี่ยก็จะเป็นวิธีการเพิ่มจำนวนให้กับต้นไม้อย่างหนึ่งนะคะ เอ่อถ้าใครมีไม้กราฟนะคะ สามารถทำได้เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ ก็เอ่อไม้กราฟก็จะให้หน่อเร็วกว่านะคะ แล้วก็เวลาเด็ดหน่อก็ทำเหมือนกับที่ปาที่ปาสอนไปเลยนะคะ ก็คือเด็ดได้เหมือนกันเลยนะคะ เด็ดแล้วก็วางไว้ส่วนตัว ตัวที่เราเด็ดหน่อมาเนี่ยหน่อของเขานะคะ หลังจากเราเด็ดเสร็จนะคะปาก็จะเอาออกแดดเลยเหมือนกันค่ะ สมมติว่าถ้าต้นของใครมีพวกวัชพืชขึ้น มีมะพร้าวขึ้นอะไรเงี้ย ตอนที่เราเอามาเด็ดหน่อทางที่ดีก็แนะนำให้แซะ แซะออกเลยจะดีกว่านะคะ สมมุติว่าถ้าหน่อมันเกิดเยอะๆฝั่งเดียวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราไม่ได้ทำการเด็ดมันนะคะ ต้นเขาอาจจะเสียทรงได้นะคะ ประมาณอย่างนี้ คือว่าหน่อมันขึ้นตรงนี้เยอะใช่ไหมคะ แล้วต้นเขาเนี่ยจากตรงๆมันก็จะเอียง เพราะว่าเหมือนกับ รับน้ำหนักด้านหน้าเยอะอะไรประมาณเนี้ย อันนี้อันนี้คือสรุปเอาเองนะแบบคิดเอาเอง ส่วนเวลาเด็ดมานะคะ ถ้ามีหนามที่มันเหี่ยวๆแบบนี้นะคะ สามารถดึงออกได้เลยนะคะ ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ต้นเขายังปกติไม่ได้เน่านะคะ บางบางคนเนี่ยประมาณที่ฝนมันตกมาประมาณ สามสี่ วันเนี้ยค่ะ ที่มันตกหนักๆเนี่ย มีหลายคนนะ inbox เข้ามาถามเยอะมาก คือบางคนเนี่ย อันนี้ขอนอกเรื่องการเด็ดหน่อนิดนึงนะคะ คือว่าบางคนนะคะ คือว่าบางคนที่ที่ถามป้าอย่างเงี้ย ก็จะมีเหมือนกับว่าต้นเน่าหรือว่าแบบเหมือนจะเน่า แต่ยังไม่เน่า แต่รู้สึกว่าโคนนิ่ม สมมติว่าอันนี้เป็นเป็นไม้ เป็นต้นที่มีรากเนาะ แล้วเขาก็จะอุ๊ยรู้สึกว่าโคนมันนิ่มจังเลยอะไรอย่างเงี้ย จริงๆคือต้นไม้ถ้าเป็นแมมมิลาเรียเนี่ย ต้นเขาไม่ได้แข็งนะคะ มันก็จะมีความนิ่มระดับหนึ่งนะคะ วิธีการสังเกตว่าต้นไหนเหมือนจะเน่านะคะ สังเกตสมมติว่าเวลาปลูกอยู่ในกระถางแบบนี้นะคะ มันจะมีมุมใดมุมหนึ่งด้านใดด้านหนึ่งที่รู้สึกว่าแฟบลงไป หรือถ้าเป็นขนนกขาวอย่างเงี้ย จากขนสีขาวอยู่ดีก็จะมีมุมหนึ่งที่มันแบนลงไป แล้วก็หนามเขาเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ให้สังเกตว่าอาจจะมีปัญหาอาการเน่าหรือว่า อ่าไม่แดดจนยุบอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่ถ้าอยู่ปกติอะ แล้วเน่าเนี่ย เอ้ยไม่ใช่พูดผิด ถ้าอยู่ปกติแล้วนิ่มเนี่ยไม่ได้เน่านะคะ อาจจะนิ่มเพราะเรารดน้ำน้อยขาดน้ำอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้ค่ะ วิธีการเด็ดหน่อนะคะ ของ ตระกูลแมมมิลาเรียหลายๆตัวนะคะ สามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกสายพันธุ์ที่มีลักษณะที่มันแตกกอประมาณนี้นะคะ สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ อ๋อจะถามว่าพันธุ์ไหนที่นิยมที่ในการเด็ดหน่อนะคะ เพิ่มจำนวนนะคะ ส่วนมากเนี่ยก็แล้วแต่เรานะคะ ถ้าตัวไหนเราอยากเด็ดก็เด็ดได้ แต่อย่างแบบที่จะไม่ค่อยแนะนำให้เด็ดนะคะ ก็จะมีพวกขนนก ขนนกขาวที่เป็นกออะไรแบบนี้ เพราะว่าจริงๆเป็นกอแล้วสวยกว่านะคะ สวยกว่าต้นเดี่ยว อ่า อย่างคามิเน่อย่างเงี้ย ที่จะเลือกมาเด็ดนะคะ ปาก็จะเลือกต้นที่เป็นกอแบบไม่สมดุล เป็นกอแบบว่าเบี้ยวๆหน่อย หรือว่าขึ้นฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะไรเนี้ย อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเลือกออกมาเด็ดขยายพันธุ์นะคะ ส่วนแผลที่ที่ตูดนะคะ อันนี้สังเกตดิ เนี่ยเห็นปะ ต้นมันอยู่ใกล้ดินอะ หน่อที่อยู่ใกล้ดินอะรากก็มาแล้ว รากเขามาง่ายมากนะคะ เราไม่จำเป็นต้องทายาเลี้ยงรากเลยนะคะ แค่ปล่อยเขาทิ้งไว้เดี๋ยวรากเขาก็ออกนะคะ เราจะพอแผลแห้งเราจะปลูกเลยก็ได้ หรือว่าเราจะรอรากเขาออกก็ถึงเอาไปปลูกก็ได้นะคะ ส่วนต้นเนี้ยมันจะเด็ดยากนิดนึงเพราะว่า หัวมันแบบ อยู่แบบเนี้ย หัวมันเล็กอะ ช่วงนี้ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วนะคะ ก็ถ้าวันไหนแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาทำคลิปให้ดูนะคะ อืม จริงๆก็อยากให้ request กันมา แต่ว่าบางบางตัวที่คนอยากดูอย่างเงี้ย ปาไม่มีนะคะ อย่างเช่น ให้ตัดไม้กราฟตัดยิมโนลงอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นปาก็จะไม่มีค่ะ ก็เลยจะไม่ได้ทำค่ะ บางหน่อนะคะ ที่ค่อนข้างเล็กก็จะทำการตัดได้ยากนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดอย่างใจเย็นนะคะ คือเราต้องค่อยๆแหกเขาออกนะคะ แล้วก็เอาคัตเตอร์ค่อยๆแซะเข้าไปนะคะ ซึ่งถ้าเราใจร้อนเนี่ย แล้วก็รีบๆจะแหกเขาออกมาเนี่ย มันอาจจะทำให้เขาขาดครึ่งได้ หรือว่าหนามเขาอาจจะเสียหายได้นะคะ ถ้าบางอันที่เล็กเกินไปเราก็ไม่ต้องพยายามที่จะตัดเขาออกนะคะ ก็ปล่อยให้ต้นแม่เขาเลี้ยงไปก่อนนะคะ แล้วโตแล้วค่อยก็มาตัดอีกทีนึงได้นะคะ ส่วนแผลที่ตัดไปนะคะ เดี๋ยวแห้งมันก็จะหุบๆลงไปเองอะนะคะ ใครมีปูนแดงอยากจะทาอะไรก็จัดมาเลยค่ะ ไม่มีข้อห้ามนะคะ แล้วแต่เราได้เลยค่ะ ประมาณนี้จ้า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากห้าต้นนะคะ ห้าต้นนี้ที่เราทำการเด็ดหน่อไปนะคะ ก็ได้ประมาณ เดี๋ยวนับก่อน สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบแปด จะมีหน่อเล็กหน่อน้อยนะคะ แล้วก็หน่อใหญ่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปวางไว้ในโรงเรือนเราได้เลย โดนแดดได้เลยนะคะ ทั้งสองตัวเลย แต่ว่าอย่าเพิ่งโดนน้ำนะคะ ก็อีกประมาณ ห้าหก วันแล้วค่อยรดน้ำได้นะคะ ส่วนตัวหัวนะคะ ที่ทำการเด็ดหน่อมานะคะ เมื่อแผลตรงก้นเขาแห้งนะคะ เราก็นำไปปลูกได้เลยนะคะ หรือใครจะวางไว้ สองสาม วันแล้วปลูกเลยก็ได้นะคะ ถ้าร้อนๆนะคะ หรือว่าใครจะทายาเร่งรากอะไรก็แล้วแต่เลยทาได้หมดเลยค่ะ ไม่มีข้อห้ามเลยค่ะ คามิเน่นะคะ รากเขาออกง่ายอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ว่ารากเขาจะไม่ออกแค่อย่างเดียวนะคะ เมื่อเราปลูกไปแล้วอย่าพยายามยกดูมากนะคะ เพราะว่าหลายคนอ่ะ มีปัญหาก็คือยกดูชอบยกดูนะคะ ให้สังเกตจากยอดเขาเอานะคะ ถ้าเริ่มมีหนามใหม่ออกนะคะ ก็แสดงว่าติดแล้ว แต่จะให้ชัวร์ถ้าอยากลองขยับดูเนี่ยประมาณ สอง อาทิตย์หรือ สาม อาทิตย์หลังจากชำนะคะ ก็โยกโยกดูนิดนึงได้นะคะ บางต้นก็ติดรากแล้ว บางต้นก็ยังไม่ติด ชำพร้อมกันไม่จำเป็นต้องติดรากพร้อมกันนะคะ บางต้นอาจจะมาเร็ว บางต้นอาจจะมาช้ากว่า ปัจจัยที่ทำให้ออกรากเนี่ยก็จะมีเรื่องของความชื้นนะคะ การรดน้ำก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยให้ออกรากได้ง่ายขึ้นค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตาม PB CACTUS Channel นะคะ บ๊ายบายค่ะ